สวัสดีครับ ครับวันนี้ก็เป็นเวลา3 ทุ่มกว่าๆนะ2 ทุ่มกว่าๆนะครับ ก็ เป็นช่วงในงาน Motor Expo นะครับ เพราะว่างานรถการทำงานในรถทุกคันก็เป็นการเร่งรีบนะครับ ในช่วงนี้ NGV Development จึงต้องทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำนะครับ ก็ สำหรับลูกค้ารายนี้นะครับ ก็มาจากจังหวัดระยองนะครับ มา ช่วง9 โมงเช้านะครับ แล้วก็ จำเป็นต้องรับรถวันนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ทาง NGV Development ไม่มีโอกาสได้ ทดสอบรถในรอบของ ทีมงานช่างนะครับ ก็จำเป็นจะต้องพ่วงลูกค้า ขึ้นมาในรถ แล้วก็ร่วมทดสอบด้วยกัน และก็ ลองผิดลองถูกด้วยกันนะครับ เพราะว่ารถทุกคันนั้นนะครับ เราจะต้องมี2ภาคนะครับ ภาคที่1คือ ทีมงานช่างนะครับ ภาคที่2ก็เป็น ตัวผมกับเจ้าของรถนะครับสำหรับวันนี้ก็ถือว่า มาทดสอบให้ลูกค้าเห็นๆนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ ลูกค้ารับรู้ด้วยกันนะครับ ก็ถือได้ว่าสดๆนะครับ สด ไม่มีการเมคอัพใดๆทั้งสิ้นนะครับ ครับสำหรับในวิดีโอ YouTube ในทุกๆวิดีโอนะครับ เหตุผลที่เราจำเป็นต้องบันทึกในทุกๆวิดีโอก็เกี่ยวเนื่องจาก เป็นการบันทึกช่วยจำนะครับ เพราะว่าเราอาจจะพูดคุยในการแนะนำวิธีการใช้หลากหลายรูปแบบส่วนใหญ่ ท่านเจ้าของรถก็ ส่วนใหญ่ก็จะจำกันไม่ได้นะครับ ยกเว้นแต่ว่า ลูกค้ารายนั้นๆนะครับ ติดตามวิดีโอใน YouTube มานานนะครับ ก็จะ พอได้ซึมซาบนะครับ ในหลักและวิธีการใช้นะครับ ครับสำหรับรถคันนี้ครับก็เป็น pajaro นะครับ ปี 2011 หรือเปล่าครับพี่
2010ครับ
2010 นะครับ เป็นแบบ VG Turbo ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับตัวก่อน
เอาก่อน VG ใช่ไหมครับฮะ ก็ ถือได้ว่าที่เราทำกันมานะครับ ไม่ใช่ VG Turbo เราก็ทำกันอยู่ที่ ร้อยอัพกันมา ตั้งแต่ปี 2010 แล้วนะครับ ก็ ถือได้ว่า ถ้าเป็น VG Turbo นะครับ ที่ร้านเราก็กำลังติดอยู่คันหนึ่งนะครับ เป็น VG Turbo ปี 2012 นะครับ ครับก็ VG Turbo นั้นนะครับ ก็จะเหนือกว่าตัวนี้หน่อยนะครับ เพราะว่า VG Turbo นั้นก็เสริมอากาศ ในรอบต้นได้ดีกว่าตัวนี้นะครับ ก็จะทำให้ความประหยัด สูงกว่าตัวนี้นะครับ ครับสำหรับ การขับใน รูปแบบของรู้ใจ Common Rail นะครับ ในทุกๆการ ทดลองของเราก็จะมุ่งเน้นในเรื่องของการ ใช้คันเร่งนะครับเราจะ คำนวณการใช้คันเร่ง แบบไม่เหยียบแบบฟุ่มเฟือยนะครับก็พยายามที่จะเหยียบ นิ่งๆนะครับให้คงที่ตลอดระยะเวลาที่เราทดสอบนะครับอย่างเช่นในถนน วงแหวนรอบนอกนะครับ ในทุกๆครั้งที่เราทดสอบก็จะเหยียบคันเร่งน้ำใหม่ไม่เกิน20ครั้งนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะอยู่ที่10ครั้งนะครับในระยะทางประมาณ50กิโลนะครับ ส่วนลูกค้านะครับทุกท่านนะครับที่เหยียบคันเร่งในเส้นทางนี้ก็ จะเหยียบ นับครั้งโดยประมาณสัก150ถึง200ครั้งนะครับ นั่นคือ เป็นลูกค้าที่เราไม่มีการเทรนนิ่งกันมาก่อนนะครับก็จะเหยียบในลักษณะนั้นนะครับสำหรับลูกค้าที่เป็นแฟนๆ YouTube นะครับส่วนใหญ่ก็จะรู้ใจนะครับก็จะเหยียบ แบบระมัดระวังนะครับแต่ความเผลอตัวนะครับก็จะเกิดขึ้น ได้มากกว่าทางทีมงาน NGV Development นะครับ ครับขณะนี้นะครับเราวิ่งไปแล้วนะครับ 10.5 นะครับ .6 นะครับ น้ำมันก็ยังยุบไม่ถึงเซนนะครับ <coughs> ซึ่ง สำหรับ ในระบบ NGV TFC 5 นั้นนะครับ มาตรฐานของเราก็คือ 10 กิโลยุบไป1เซนนะครับ ขณะนี้ก็10 กิโลยุบไป ท่านเจ้าของครับ ถึงครึ่งเซนไหมครับ
ไม่
<laughs> ถึงครึ่งเซนไหมครับ
น่าจะถึงนะครับ
เปิดไฟหน่อยได้ไหมครับ ขออนุญาตแนะนำตัวท่านเจ้าของรถนะครับมาจากระยองนะครับสวัสดีครับพี่ครับ
ครับชื่อนพดลนะครับ
ชื่อนพดลนะครับ
นพดลสง่ามาค่ากันมาครับ
ฮะ ทำงานเกี่ยวกับอะไรครับ
อยู่ปตทครับปตท
อ๋อเป็นปตทเลยเหรอ
โก บอครับครับผม
อ๋อปตทที่อะไรนะครับ
โกบอครับ
อ๋อโกโบเหรอครับ
PC อะครับตัวปตท PC
โอ้โหนี่เป็นผู้ผลิต NGV ป่ะเนี่ย
อ๋อไม่ครับก็มี
ครับ
NGV ด้วยครับแต่ว่าไอ C5 C6 แต่ว่าไม่ได้พิมพ์ NGV ครับ
อ๋อครับ
คือส่งให้ปตท
ครับเพื่อนฝูงในกลุ่มมีติด NGV กันบ้างไหมครับในระบบนี้
เคยมีแต่ถอดออกไปแล้วครับเพราะว่าเปลี่ยนเครื่องมาเป็นเพราะก่อนหน้านี้มันระบบดีเซลมันยังไม่ คือเขา
เทคโนโลยียังไม่ถึงใช่ไหมครับใส่แบบ40-60หรือเปล่าครับ
ใช่ครับเขาเปลี่ยน น่าจะประมาณนั้นนะครับ
นะครับ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเขาก็เลยไปเปลี่ยนเครื่องแล้วก็เอาเครื่องเจลงแล้วก็
ครับ
เป็นซี
ก็ส่วนใหญ่นะครับก็เป็นดังที่ท่านเจ้าของรถท่านนี้ได้ทราบนะครับเพราะว่าในระบบ NGV TFC นั้นนะครับก็เป็นเรื่องราวที่ในแวดวงคนใช้รถดีเซล เข็ดขยาดนะครับเพราะว่า หลายๆท่านติดมาแล้วไม่เห็นผลในเรื่องความประหยัดถูกไหมครับพี่ครับ
ครับผมครับใช่
ติดแล้วไม่เห็นผลความประหยัดก็จึง มองภาพว่าการติดตั้งในรถดีเซลนั้น ไม่ได้ผลนะครับ เอ๊ะแล้วพี่มั่นใจกับผมได้ยังไงครับ
อ๋อ ก็ดูครับแล้วก็ดู YouTube ด้วยแล้วก็คือตามความจริงมันน่าจะไปในทางนั้นนะครับ มันน่าจะโอเคแล้วดูแล้วน่าจะเป็นจริงอะครับ
รูปแบบการทดสอบของผมนี่พอ